นี่นะครับ วิธีการกระตุกปลาหมึก กลางทะเล ซึ่งห่างจากฝั่งประมาณ สองกิโล นะครับบนแพสามอ่าวปรินเซสนะครับตอนนี้เราได้มาประมาณห้าตัวแล้ว นะครับทีมงานก็ ช่วยลูกค้าตก กินได้หลายตัวแล้วนะครับทีมงานก็
ชั่วมากครับ
ทำบาปทำบาปขึ้นกันเข้าไปนะครับ ทุกคนก็เต็มที่ วันนี้คลื่นลมสงบมากนะครับปลาหมึกก็เลยอยู่บ้านนอน ปกติก็จะได้หมึกตัวเท่าศอกตอนนี้ก็ได้หมึกตัวเท่า นิ้วโป้ง อ่ะพี่ตั้มชูหมึกหน่อยครับผม
ตามชมมือเลยครับ
เดี๋ยวเราจะให้ มองไม่เห็นเว้ย อ่าโอเคตอนนี้เรามือเดี๋ยวเราตั้งเตาย่างแล้วนะครับ ถ้าคนประเทศไทยสนใจ ก็ขับรถมาจังหวัดประจวบนะครับ จังหวัดเราก็ยาวที่สุดในประเทศแคบที่สุดในประเทศนะครับแต่เราใจกว้าง หัวละสองร้อยนะครับ เรือไททานิกก็ขึ้นไม่ได้ ขอบคุณครับผม